โหไปทำคลิปอะไรมาเนี่ย
วิดพื้นมา
วิดพื้นอะไร
ถ้าพี่วิดพื้นกระโดดตบมือได้สามสิบครั้ง
แล้วดูรองท้องรองเท้าดูตัวดิเนี่ย
สายลุยก็แบบนี้แหละ
โอ้ยตายแล้วทำความสะอาดให้ฉันเลยเดี๋ยวขึ้นรถมันก็เปื้อนนะ
แกว่งแค่รองเท้านะ
เออก็เอาเดี๋ยวตัวต้องไปอาบที่บ้านอ่ะรองเท้าหนักเป็นกิโลเลยมั้งเนี่ยแล้วคลิปอะไรอ่ะทำไมเปื้อนขนาดนี้เนี่ย
พื้นไงตบมือกระโดดตบมือสามสิบครั้ง
เอาลงน้ำเลยอย่าเทียบแบบนั้น แล้วจะนั่งรถกลับบ้านยังไงเนี่ย นั่งข้างหลังเลยนะ
ข้างหลัง
เอออย่าลงไปเยอะ เออตกตกเข้าหากันตกตกรองเท้า อืม กว่าจะได้แต่ละคลิปนะเธอ
สายลุยแล้ว
น่ะแล้วขามีเลือดอะไรน่ะอะไรของแท้น่ะ
เอา
ไปโดนอะไรมาน่ะ
แมงอะไรไม่รู้กัน
อุ้ยเห็นขี้วัวที่ไหนได้วัวอยู่ตรงนู้น แล้วนี่จะมาขี้วัวหรือเปล่าเนี่ยเธอ ไปสตาร์ทเครื่องรอนะนั่งข้างหลังเลยนะข้างหลังรถเลยนะไม่ใช่เบาะหลังนะอ่าแค่นี้แหละรีบล้างรีบมาไปละ เป็นไงทำคลิปแข็งแรง แข็งแรงคลิปแข็งแรงนั่งตรงนี้เลย แค่นี้แหละกลับบ้านรีบไปอาบน้ำเปื้อนหมดแล้วเนี่ยตรงนี้ก็
อยากอาบน้ำแล้ว
นั่งตรงนี้แหละปิดแล้วนะ เป็นไง
อ่า
โอเค มาลงมาเลย
ครับ
รีบไปอาบน้ำเอาอะไรไปล้างด้วย เปื้อนหมดแล้วรองเท้ารองเท้าเอาไปเลย ไปทำคลิปมา ไม่ใหญ่ ไปรีบอาบน้ำล้างตัวเลยนะ